ท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ถึงไทยตระเวนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระแก้วศาลหลักเมือง สิ่งแรกที่ทำหลังมาถึงแผ่นดินไทย ท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์วัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวังศาลหลักเมือง วัดหงส์รัตนาราม เมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2566 วาสนานาน่วม ผู้สื่อข่าวชื่อดังรายงานว่า ท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวกลับประเทศไทยเป็นครั้งแรก พร้อมกับมีภาพอย่างท่านอ้นที่สนามบินสุวรรณภูมิ โดยมีคนไทยบางส่วนมาคอยต้อนรับ สำหรับประวัติของท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สองในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ปัจจุบันพำนักอยู่ที่ณกรุงนิวยอร์กประเทศอเมริกา ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 2566 วาสนานาน่วม ได้โพสต์คลิปภาพรายงานว่าท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวตระเวนไหว้พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้วในพระบรมราชวังศาลหลักเมือง วัดหงส์รัตนาราม โดยมีพี่น้องประชาชนได้เจอและขอถ่ายรูปด้วยความปลื้มใจ